สวนสัตว์สงขลาฝากเชิญชวนค่ะพี่น้องประชาชนนะคะ ไปจิบกาแฟแลนกเงือกในช่วงวันเทศกาลแห่งความรักค่ะ ถึงแม้ว่าเทศกาลแห่งความรักจะผ่านพ้นกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าสวนสัตว์สงขลาค่ะยังคงมีการจัดกิจกรรม รักชั่วนิรันดร์ในวันรักนกเงือกค่ะ โดยมีกิจกรรมทั้งการพาชมนกเงือก และก็นิทรรศการให้ความรู้ ส่วนไฮไลท์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือเป็นการจัดอาหารบุฟเฟ่ให้กับเหล่าบรรดานกเงือกในสวนสัตว์สงขลานะคะ อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่ต้อนรับในช่วงของวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาด้วย ซึ่งนกเงือกหลายคนก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่แท้จริงแล้วก็รักเดียว เนื่องจากว่าจะครองรักกับคู่ของมันตัวเดียวไปจนตายค่ะ ซึ่งมีคู่รักคู่เพื่อนซีหรือว่าคู่จิ้น คู่แม่ลูกคู่ไลท์นะคะมาร่วมสนุกกันที่สวนสัตว์สงขลากันอย่างสนุกสนานค่ะ แล้วก็แม้ว่ากิจกรรมนี้จะจบลงแล้วนะคะ แต่บอกว่าทางสวนสัตว์ก็ยังฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ ไปจิบกาแฟแลนกเงือก สัญลักษณ์แห่งความรักกันได้นะคะ ที่สวนสัตว์สงขลาค่ะ ไปตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ และก็ถือว่าสวนสัตว์สงขลาเป็นสวนสัตว์หนึ่งค่ะที่มีนกเงือกนะคะ ที่อยู่ที่นี่เนี่ยมีจำนวนเยอะมาก แล้วก็ปัจจุบันก็มีการจัดโซนนกเงือกนะคะ ให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้ดูนะคะอย่างสบายใจ เพราะว่าจะมีกรงนก แล้วก็มีการนำนกเงือกเนี่ยมาจัดแสดงแบบนี้แหละค่ะ แต่เขาก็จะอยู่ในกรงของเขานะคะ นักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยก็สามารถที่จะชมความสวยงามความน่ารักของเหล่านกเงือกได้อย่างใกล้ชิดค่ะ